เทศบาลตำบลแวงน้อย ขอเชิญพี่น้องประชาชน ผู้เป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เจ้าของป้าย ที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลแวงน้อย โปรดยื่นแบบชำระภาษีประจำปี 2567 ยื่นแบบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แจ้งรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภายในเดือนมกราคม 2567 ประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์ ก่อนวันที่ 1 เมษายน 2567 แจ้งประเมินภาษีให้แก่ผู้เสียภาษี ภายในเดือนเมษายน 2567 ชำระภาษีตามแบบแจ้งการประเมิน ภายในเดือนมิถุนายน 2567 ยื่นแบบภาษีป้าย ยื่นแบบแสดงรายการ ภป.1 มกราคมถึงมีนาคม 2567 ระยะเวลาการชำระภาษี ภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งประเมิน ไม่ยื่นตามเวลาที่กำหนด เงินเพิ่มร้อยละ 10 ของภาษีป้าย ไม่ชำระตามเวลาที่กำหนด เงินเพิ่มร้อยละ 2 ต่อเดือนของภาษีป้าย หากพ้นกำหนดระยะเวลานี้แล้ว เจ้าของป้ายและเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จะถูกปรับหรืออาจเสียเงินเพิ่มได้ สามารถชำระภาษีหรือติดต่อสอบถามได้ที่ งานพัฒนารายได้ กองคลังเทศบาลตำบลแวงน้อย โทร 043 499 293 ต่อ 17 ในวันและเวลาราชการ ท้องถิ่นดี ภาษีช่วย ท้องถิ่นสวย ภาษีสร้าง